ก็ตามที่บอกไว้จากคลิปที่แล้วนะว่าวันนี้เราจะมาเปิดของขวัญคริสต์มาสกัน What I got for Christmas จริงๆเบียร์ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้แบบนานสักพักหนึ่งเลยอะแต่ว่าปีนี้เพราะว่าซานต้ารักเราแล้วก็เบียร์มีความรู้สึกว่าประทับใจกับของที่ได้มาปีนี้มากๆเลยก็เลยอยากจะเอามาแบบว่าใส่ในคลิปนี้แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าปีนี้เราได้อะไรกันมาบ้างโอเค เริ่มจากชิ้นแรกนะชิ้นแรกเนี่ยเบียร์ได้มาจากพ่อของเบียร์นะก็คือเป็นเซ็ตกระเป๋าเดินทางดึงๆคือมันก็โอเคมากๆเลยเหมือนแบบพ่อรู้ใจเบียร์เพราะเบียร์เคยบ่นกับเขาว่าเอากระเป๋าที่เบียร์มีเนี่ยล้อมันพังแล้วใช่ไหมแล้วก็เบียร์ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เปิดออกมาคือแบบว่าตกใจมากเพราะว่ามันเป็นเซต3อันแล้วก็คือเป็นสีเป็นแบบเป็นสไตล์ที่เราชอบมากๆเลยตอนแรกอะเบียร์นึกว่าพ่อให้มาแค่อันเดียวแต่ว่าหารู้ไหมว่ามันซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่ข้างในอะก็ได้เป็น set of three แบบลักษณะแบบนี้ซึ่งมัน perfect มากเพราะว่าเบียร์กำลังจะไป vacation นะแล้วก็ได้ใช้คือมีกระเป๋าใช้แล้วจะไม่ต้องเสียเงิน <laughs> ชิ้นต่อไปเนี่ยเบียร์ได้มาจากคุณปู่คุณย่านะคะก็คือพ่อแม่ของพี่เขยเบียร์สิเขาก็อยู่บ้านพี่สาวเบียร์นะแล้วก็เราก็จะให้ของขวัญกันทุกปี ปีนี้เขาให้เบียร์มาเป็น robe แบบนี้นะคะพร้อมกับเงินอีก100เหรียญซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเราค่อนข้างจะ happy มากเลยเพราะว่าเบียร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่ robe อย่างนี้อยู่บ้านอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันสบายแล้วมันก็ cozy ลักษณะมันก็จะเป็น robe ที่ไม่ได้หนามากกำลังแบบว่าฟิตเข้ากับตัวเราพอดีซึ่งแล้วก็เป็นสีที่แบบเบียร์ชอบมากๆเลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าถูกใจมากๆอีกแล้ว ชิ้นต่อไปที่เราได้มานั่นก็คือพยายามมองอยู่เอาชิ้นนี้แล้วกัน คุณสามีนะคะให้อะไรเบียร์มาใครที่ได้ดูคลิปเก่าๆเบียร์ก็น่าจะรู้แล้วถ้าเกิดทีไม่ให้เงินก็จะให้แต่รองเท้าที่เป็นคนชอบให้รองเท้ามากเลยปีนี้เบียร์ก็ได้เป็นก็ได้เงินด้วยแล้วก็ได้เป็น sneaker ของ New Balance คือแบบแปลกใจมากเลยอะเพราะว่าปกติเนี่ย New Balance เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะแบบ popular ดังเหมือนกันเนาะแต่ว่าเบียร์ไม่มีสักคู่หนึ่งเลยอะจนสามีไปเจอคู่นี้แล้วก็เบียร์เขาถูกใจมากเพราะว่ามันน่ารักมากเลยอะเป็นสีที่แบบถูกใจมากๆเป็นสีเบจสีขาวแล้วก็มีดำตัดแบบนี้นะก็อย่างที่เบียร์บอกนะว่าเบียร์กำลังจะไป vacation ถึงแม้ว่าเป็นคนที่ชอบรองเท้าส้นสูงแค่ไหนแต่ว่า ให้ลากรองเท้าส้นสูงไป vacation ก็ไม่ไหวเนาะก็คือ sneaker เป็นสิ่งที่แบบจำเป็นแล้วก็สำคัญรองเท้าผ้าใบเนี่ยมีเป็นสิ่งที่แบบว่าขาดไม่ได้จริงๆสไตล์ของเราก็เปลี่ยนไปตามยุคไปตามปีเนาะก็ปีนี้เบียร์จะชอบรองเท้าที่มันดูไม่เทอะทะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะทะมัดทะแมงแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับเท้าของเราที่สำคัญก็คือใส่สบายมาก I love it New Balance คู่นี้ได้ไปเที่ยวกับแม่แน่นอน <laughs> ชิ้นต่อไปนั่นก็คือสกินแคร์นะสิ่งนี้เบียร์ได้มาจากหลานสาวของเบียร์นะคะน้องเบบบี้เขาก็ให้มาเป็น Laneige คือ Laneige ยี่ห้อเนี่ยคือเบียร์ชอบไอตัว lip mask ของเขามาก เบียร์ไม่เคยลองใช้อันอื่นของเขาเลยนะ ก็เบียร์ก็จะได้มาเป็นตัว Skin Refiner Moisturizer แล้วก็ Emulsion Emulsion เนี่ยเบียร์เคยได้ยินว่าสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นเขาจะชอบใช้กันมากๆเลย โดยเฉพาะวัยของเบียร์เป็นวัยที่ต้องการความชุ่มชื้นให้กับหน้ามากๆ ก็อยากจะลองใช้ยี่ห้อนี้ดูนะ ก็ขอบคุณมากนะคะน้องเบบี้ถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้อยู่ขอบคุณมากค่ะ ชิ้นต่อไปก็คือสิ่งที่เบียร์ได้จากอานะ ปกติอาจะส่งเช็คมาให้ แล้วก็ปีนี้อพิเศษนิดนึงก็คืออาให้เป็นน้ำหอมของ Dior มานะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดเลยละกัน อันนี้รู้สึกจะเป็น J'adore Dior นี่ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวนะ ค่อยๆเปิดกันกลัวมันหล่นลงมาเพร่งแตกทำไง จะเป็นเซตน้ำหอม ซึ่งเป็นเปาะของ J'adore Dior นะ รู้สึกก็จะเป็นตัวน้ำหอมแล้วก็เป็นตัวครีมบำรุงด้วยบอกเลยนะว่ากลิ่นนี้ก็คือ หอมมาก มันเป็นกลิ่นแบบที่แบบดูดีมาก ไม่ได้เป็นกลิ่นที่เด็กจนเกินไป แล้วก็ หอมแบบสดชื่นมากอะ ว่าแล้วก็ขอฉีดแล้วกันก็ thank you นะคะคุณอา สำหรับเซตน้ำหอม แสนสวยอันนี้ <laughs> สิ่งต่อไปเป็นสิ่งที่เราได้มาจากพี่สาว เพราะว่าเบียร์แอบบ่นเหมือนกันว่าช่วงวัยอายุแบบเลข3อย่างนี้มันเริ่มห้อยแล้ว <laughs> เราต้องการสิ่งที่แบบว่าคอย maintain ให้หน้าเรามันดูแบบว่ากระชับอยู่ตลอดเวลา เปิดกล่องมาชีให้สิ่งนี้เบียร์มานั่นก็คือตัวเครื่องนวดหน้า เครื่องกระชับหน้านะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Advanced Facial Toning Device มันก็จะช่วยแบบช่วยลิฟต์นิดนึง ช่วยกระชับผิวที่มันหย่อนคล้อยของเรานิดนึง เบียร์ไม่เคยใช้ก็ว่าจะลองใช้ดูแล้วก็อ่านรีวิวมาเยอะมากเขาบอกว่าดี แต่ว่าเบียร์คิดว่ามันคงจะไม่ได้ผลแบบว่า 100%เหมือนพวก Ulthera พวก Thermage นะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีไว้สักเครื่องก็ไม่เสียหาย เป็นตัวที่แบบคอย maintain ผิวเราให้แบบว่าชะลอวัยให้มันไปช้าที่สุด <laughs> เป็นของขวัญที่เบียร์ถูกใจมาก แล้วเขาได้รับรางวัลด้วยนะจาก Allure The Beauty Experts 2020 นั่นก็คือของที่ได้มาจากคนอื่นทีนี้ปีนี้ให้อะไรกับตัวเองเบียร์ให้ตัวเอง2สิ่งด้วยกัน หลายๆคนถ้าดูคลิปก่อนๆก็น่าจะรู้ว่าเบียร์ไป Jo Malone มาจริงๆอ่ะตั้งใจจะไปซื้อของให้คุณอาแต่ว่า อดใจไม่ไหวจริงๆก็เลยได้มาสิ่งหนึ่งแล้วที่สำคัญห่อไม่เหมือนเดิมนะแกะออกมาแล้ว <laughs> ถุงเขาน่ารักอ่ะเขามีแบบตุ้มๆอันนี้ด้วยโอเคเปิดออกมาก็จะเป็นเซตน้ำหอมแบบนี้จริงๆเซตแบบนี้เบียร์เคยมีเซตหนึ่งแล้วแล้วก็ชอบมากแล้วก็ไม่ได้ซื้ออีกเลยจนมาเจอ นี่มันเป็นเซตน้ำหอมของ Jo Malone เป็นแบบขวด mini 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 เป็นขวด mini mini ของ Jo Malone แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบ popular เหมือนกันเนาะมีกลิ่นที่แบบเบียร์ชอบเหมือนกันแต่เสียดายไม่มี Peony and Blush Suede ที่เบียร์ชอบมากๆแต่ไม่เป็นไรก็จะมีกลิ่นที่เบียร์ชอบรองลงมานั่นก็คือ English Pear แล้วก็มีตัว Wild Blueberry แล้วก็ Blackberry ก็เป็นกลิ่นที่เบียร์ชอบแต่กลิ่นอื่นๆก็โอเคเหมือนกันจริงๆเบียร์เป็นคนชอบแบบ mini perfume อย่างนี้มากๆเลยเพราะว่า ถ้าสมมุติเราไปไหนมาไหนอะการพกขวดใหญ่ๆอะมันไม่ค่อยโอเคเนาะโดยเฉพาะเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบแบบหิ้วของอะไรพลุงพลังมากมาย ขวดเล็กๆแบบนี้คุ้มมากๆแล้วก็ได้เปลี่ยนไปด้วยบางทีเราไม่ชอบฉีดกลิ่นแบบซ้ำๆกันกลิ่นวันนี้อยากจะฉีดกลิ่นนี้วันพรุ่งนี้อยากจะฉีดอีกกลิ่นนึงเนาะตามแบบ mood ตาม feel ของเราก็สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยแล้วก็อันนี้เป็นอันแรกที่ซื้อให้ตัวเองแล้วก็อันต่อไปสุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่ได้มาปีนี้ อย่างที่เบียร์บอกเนาะก็ อย่างที่เบียร์บอกไปว่าเบียร์เก็บเงินตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมแล้วก็พอถึงปลายปีปุ๊บเบียร์ก็จะซื้อของให้ตัวเอง2สิ่งใหญ่ๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามวันเกิด1ชิ้นแล้วก็คริสต์มาส1ชิ้นปีนี้ก็เหมือนกันก็คือเราได้กระเป๋าน้องคนนี้มา อันนี้ได้มาจากการที่เบียร์เก็บเงินแล้วก็ขายกระเป๋าบอยเนาะเพราะรู้สึกว่าบอยมันไม่ค่อยตอบโจทย์เราแล้วดึงดึงดึง <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นตัว Chanel mini Coco Chanel สีแบบหวานมากๆเลย มันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆอย่างที่เบียร์บอกนะว่าเบียร์อยากจะลองใช้ Chanel หลายๆสไตล์ก็เบียร์ขายบอยไปแล้วก็บวกกับเงินเก็บของตัวเองจากต้นปีด้วยเนาะก็ได้น้องคนนี้มาซึ่งมันแบบน่ารักมากขนาดกำลังโอเคเลยแล้วก็เปิดอย่างนี้เปิดออกมาก็จะเป็น one compartment ข้างในก็จะเป็นของที่เบียร์ยัดไว้ให้เขาอยู่ทรงนะ โซ่เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือมีความเล็กน้อยกระจุกกระจิกแล้วก็มีหนังตรงนี้จะสะพายก็ได้หรือว่าจะถือก็ได้ก็น่ารักเหมือนกันก็คือกระเป๋าเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเราจะถือแบบคล้องแขนก็ได้หรือว่าสะพายก็ได้แต่ถ้าเกิดสะพายข้างเบียร์คิดว่าสายมันแอบสั้นไปนิดนึงแล้วก็ความพิเศษของเขาตรงนี้นิดนึงก็คือตรงนี้สามารถถอดได้เราสามารถใช้แบบแค่ตัวกระเป๋าไม่ต้องสะพายเป็นคลัชแบบไปออกงานก็ได้หรือว่าจะแบบค่อนข้างจะ casual นิดนึงก็สามารถสะพายได้ติดตรงนี้คลิปคลิปนิดนึงแล้วก็สามารถสะพายได้และนั่นก็คือสิ่งที่เราได้มาปีนี้ซานต้ารักเราทุกอย่างทุกสิ่งที่เบียร์ได้มาปีนี้คือแบบ happy แล้วก็ถูกใจตอบโจทย์ในชีวิตของเรามากไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าที่เราต้องใช้สำหรับการไป vacation หรือว่าพวก beauty ต่างๆในเครื่องนวดหน้าน้ำหอมอะไรสิ่งที่เราชอบนะก็ได้มาแบบถูกใจมากๆเลยหวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้กันนะคะโอเคถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
The season for all times, walking in our midst.